ไก่ย่างถูกเผา เจ้าและจะโดนไม้เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆ ร้อนจริงๆ ร้อนจริงๆ
นี่คือภาพบรรยากาศของงานกีฬาอนุบาลหรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ทางเทศบาลนครนครราชสีมาได้จัดขึ้น ภายในห้อง เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์นครราชสีมา โดยใช้ชื่อเก๋ไก๋ว่า ฮีโร่น้อยใจเกินร้อย วันนี้เหล่าบรรดาเด็กๆอนุบาลต่างพากันแต่งตัวเพื่อเข้าร่วมงานกันอย่างเต็มที่ ทั้งตัวนักกีฬาและกองเชียร์ รวมถึงผู้ปกครองด้วย โดยกีฬาที่ใช้ในการแข่งขันก็มีหลายชนิด อาทิ ไตรกีฬาชายหญิง วอล์กแรลลี่ ผลัดผสมปั่นจักรยาน วิ่งเดี่ยว สามสิบ เมตรชายหญิง ประกวดเต้นแอโรบิกประกอบอุปกรณ์ ประกวดขบวนพาเหรด ประกวดเชียร์ลีดเดอร์ และการประกวดกองเชียร์ เด็กๆแต่ละคนก็มุ่งมั่นงัดความสามารถมาสู้กันอย่างเต็มที่ เพื่อจะได้คว้าชัยชนะมาครองให้ได้มาดูทางกองเชียร์กันบ้าง แต่ละคนก็พร้อมใจกันนำอุปกรณ์การเชียร์ ทั้งผู้ทั้งกลอง มาใช้ประกอบการเชียร์กันอย่างเต็มที่ ขณะที่อัฒจันทร์เชียร์ก็ถูกตกแต่งให้สมกับวัย ด้วยการนำเหล่าบรรดาตุ๊กตาน่ารักน่ารัก เหล่าบรรดาสัตว์ต่างๆ ดอกไม้ต้นไม้สีสันสดใส มาประกอบให้ดูสวยงาม เมื่อนักกีฬาทำการแข่งขัน กองเชียร์ก็ไม่รีรอที่จะส่งเสียงร้องเพลงเชียร์กันอย่างเมามัน ส่วนเชียร์ลีดเดอร์ก็เต้นกันอย่างสุดฤทธิ์สุดเดช อย่างผู้นำเชียร์คนนี้ที่ส่งเสียงร้องเพลงนำกองเชียร์ให้มีอารมณ์สนุกสนาน คึกคักไปพร้อมๆกัน ทางด้านผู้ปกครองก็มองว่าการจัดกิจกรรมแบบนี้เป็นการเสริมสร้างทักษะขั้นพื้นฐานในเรื่องของกีฬา และส่งเสริมการออกกำลังกาย ให้เด็กได้มีพัฒนาการทางด้านอารมณ์ สังคม สติปัญญา ทำให้มีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย
สิบแล้วก็สี่ไอ เร็วเร็วคอเจ็กแล้วเห็นหน้า ขอไปนายฉันนะหัวใจของเธอเลเบอร์เธอโอ้ย
เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจ
เซลจ้าเซลด้วย
สนุกไหมครับ สนุกสนุกไหมครับ
นั่นนะครับ
อยากให้มีอีกไหมครับ
ยังยังมีครับ
คิดว่าจะชนะไหมครับวันนี้
ชนะ มาเต้น
เต้นไปกี่เพลงแล้ว
เพลง สองเพลง
ห้าเพลง ถึงไหม
สองเพลง
เราคิดว่าเราเชียร์เนี่ยนักกีฬาเราจะชนะไหม
ไม่ชนะ
ไม่ชนะ
ด้วยได้มาใกล้ชิดกับลูกๆกับเด็กๆกับน้องๆในโรงเรียน มันจะแพ้จะชนะมันก็เรื่องปกติของมันนะฮะแต่ผมว่ามันสิ่งที่ได้คือได้ความสัมพันธ์ระหว่างคนในครอบครัวได้มากยิ่งขึ้น
ก็รู้สึกสนุกดีค่ะมาให้เขากล้าแสดงออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นกิจกรรมที่ดีอะค่ะ
สำหรับงานกีฬาอนุบาลหรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ ห้า แล้ว โดยมีโรงเรียนอนุบาลต่างๆ รวมถึงศูนย์เด็กเล็ก ทั้งของรัฐและเอกชน เข้าร่วมจำนวน สิบแปด แห่ง ชิงโล่และทุนการศึกษามูลค่ากว่า แปดหมื่น บาท โดยกิจกรรมนี้นอกจากจะได้รับความสนุกสนานแล้ว ยังมีของแถมเป็นสุขภาพร่างกายแข็งแรง และสุขภาพจิตที่ดีกลับบ้านอีกด้วย ภัทรเทียมพลถ่ายภาพ ภูสรัญญาชัชวาล เคเบิลนิวส์ รายงาน